พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ม.3 คณิตศาสตร์ เล่ม 2
การวัดความยาว มาดูการวัดความยาวเป็นมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร และกิโลเมตรกันนะครับ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร มิลลิเมตรเป็นหน่วยการวัดความยาวที่ละเอียดกว่าเซนติเมตร 1 เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตร ตัวหนอนยาว 1 เซนติเมตรหรือ 10 มิลลิเมตร คำว่ามิลลิเมตรเขียนย่อว่า มม. จุด แมลงปอ ยาว 5 เซนติเมตร 6 มิลลิเมตร ลวดเสียบกระดาษ ยาว 3 เซนติเมตร 3 มิลลิเมตร การวัดความยาวของลวดเสียบกระดาษไม่ได้เริ่มที่ 0 แต่เริ่มจาก 3 ไป 4 ความยาว 1 เซนติเมตร จาก 4 ไป 5 ความยาว 1 เซนติเมตร จาก 5 ไป 6 ความยาว 1 เซนติเมตร และขีดเล็กขีดที่ 3 ความยาว 3 มิลลิเมตร จะได้ความยาวของลวดเสียบกระดาษ 3 เซนติเมตร 3 มิลลิเมตรนะครับ การวัดความยาวเป็นเมตร และเซนติเมตร ริบบิ้นยาว 1 เมตร คำว่าเมตร เขียนย่อว่า ม. จุด 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตร เซนติเมตร เป็นหน่วยการวัดความยาวมาตรฐาน ใช้บอกความยาวของสิ่งที่มีขนาดเล็ก และความยาวไม่มาก คำว่าเซนติเมตร เขียนย่อว่า ซม. จุด มดแดงยาว 1 เซนติเมตร กิ่งไม้ยาว 13 เซนติเมตร ตัวหนอนยาว 4 เซนติเมตร การวัดความยาวของตัวหนอนไม่ได้เริ่มที่ 0 แต่เริ่มนับจาก 2 ไป 3 ความยาว 1 เซนติเมตร จาก 3 ไป 4 ความยาว 1 เซนติเมตร จาก 4 ไป 5 ความยาว 1 เซนติเมตร และจาก 5 ไป 6 ความยาว 1 เซนติเมตร จะได้ความยาวของตัวหนอน 4 เซนติเมตร หรือเริ่มนับจาก 2 ความยาวจาก 0 ถึง 2 เท่ากับ 2 เซนติเมตร ไปจนถึง 6 ความยาวจาก 0 ถึง 6 เท่ากับ 6 เซนติเมตร จะได้ความยาวของตัวหนอน 6 ลบด้วย 2 เท่ากับ 4 เซนติเมตรนะครับ การวัดความยาวเป็นกิโลเมตรและเมตร กิโลเมตรเป็นหน่วยการวัดความยาวที่ใหญ่กว่าเมตร 1 กิโลเมตร เท่ากับ 1,000 เมตร คำว่ากิโลเมตร เขียนย่อว่า กม. จุด เช่นถนนยาว 20 กิโลเมตร การเลือกเครื่องมือที่ใช้ในการวัดความยาวและหน่วยการวัดความยาว เครื่องมือที่ใช้วัดความยาวมีหลายชนิด เช่น ไม้เมตร สายวัดชนิดตลับ สายวัดตัว ไม้บรรทัด วันนี้ฝนตก วัดปริมาณน้ำฝนได้ 12 มิลลิเมตร ธนัทวัดส่วนสูงได้ 87 เซนติเมตร ภาวดีใช้ไม้เมตรวัดความยาวของผ้าได้ 2 เมตร 50 เซนติเมตร นักเรียนครับ การเลือกเครื่องมือที่ใช้วัดความยาว และหน่วยการวัดความยาวที่เหมาะสม จะทำให้วัดความยาวของสิ่งต่างๆ ได้อย่างถูกต้องนะครับ ความสัมพันธ์ของหน่วยการวัดความยาว หน่วยการวัดความยาว ระบบเมตริก มีหลายหน่วย เช่น กิโลเมตร เมตร เซนติเมตร มิลลิเมตร ความยาว 1 กิโลเมตร เท่ากับความยาว 1,000 เมตร ความยาว 1 เมตร เท่ากับความยาว 100 เซนติเมตร ความยาว 1 เซนติเมตร เท่ากับความยาว 10 มิลลิเมตร ถนนสายหนึ่งยาว 9 กิโลเมตร เท่ากับกี่เมตร ความยาว 1 กิโลเมตร เท่ากับ 1,000 เมตร ความยาว 9 กิโลเมตร เท่ากับ 9 คูณ 1,000 เท่ากับ 9,000 เมตร ถนนสายนี้ยาว 9,000 เมตร ผ้าชิ้นนี้ยาว 2 เมตร คิดเป็นความยาวกี่เซนติเมตร 1 เมตร เท่ากับ 100 เซนติเมตร 2 เมตร เท่ากับ 2 คูณ 100 เท่ากับ 200 เซนติเมตร ผ้าชิ้นนี้ยาว 200 เซนติเมตร กิโลเมตร เป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเมตร เมตร เป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าเซนติเมตร และเซนติเมตร เป็นหน่วยที่ใหญ่กว่ามิลลิเมตร การเปลี่ยนหน่วยใหญ่ให้เป็นหน่วยเล็ก ใช้วิธีคูณนะครับ วันนี้ฝนตก วัดปริมาณน้ำฝนได้ 20 มิลลิเมตร คิดเป็นกี่เซนติเมตร 10 มิลลิเมตร เท่ากับ 1 เซนติเมตร 20 มิลลิเมตร เท่ากับ 20 หารด้วย 10 เท่ากับ 2 เซนติเมตร วันนี้ฝนตก วัดปริมาณน้ำฝนได้ 2 เซนติเมตร นัดวิ่งเป็นระยะทาง 1,200 เมตร คิดเป็นกี่กิโลเมตร กี่เมตร 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร 1,200 เมตร เท่ากับ 1,000 บวก 200 เท่ากับ 1 กิโลเมตร 200 เมตร นัดวิ่งเป็นระยะทาง 1 กิโลเมตร 200 เมตร มิลลิเมตร เป็นหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตร และเซนติเมตร เป็นหน่วยที่เล็กกว่าเมตร เมตร เป็นหน่วยที่เล็กกว่ากิโลเมตร การเปลี่ยนหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ ใช้วิธีหารนะครับ การเปรียบเทียบความยาวและความสูง ดินสอยาวกว่ายางลบเท่าไร ยางลบยาว 4 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร ดินสอยาว 13 เซนติเมตร ดินสอยาวกว่ายางลบเท่าไร ใช้วิธีลบ 12 เซนติเมตร 10 มิลลิเมตร ลบด้วย 4 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร เท่ากับ 8 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร ดินสอยาวกว่ายางลบ 8 เซนติเมตร 5 มิลลิเมตร การคาดคะเนความยาวและความสูง เชือกยาวประมาณ 11 เซนติเมตร การคาดคะเน วัดความยาวเชือกได้ 10 เซนติเมตร การวัด คาดคะเนคลาดเคลื่อนไป 11 ลบด้วย 10 เท่ากับ 1 เซนติเมตร เก้าอี้สูงประมาณ 1 เมตร 25 เซนติเมตร การคาดคะเน วัดความสูงของเก้าอี้ได้ 1 เมตร 30 เซนติเมตร การวัด คาดคะเนคลาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ ใช้วิธีลบ 1 เมตร 30 เซนติเมตร ลบด้วย 1 เมตร 25 เซนติเมตร เท่ากับ 5 เซนติเมตร คาดคะเนคลาดเคลื่อนไป 5 เซนติเมตร